วันนี้เราจะลองเล่นตัว Sinestrea นะครับ ครั้งแรกแล้วก็จะลองเปิดไมค์เราจะมีหน้าม้าให้เป็นพ่อนะครับจะรับบทเป็นพ่อของโซฮีเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีใครเปิดไมค์หรือเปล่าโซฮีมีข่าวดีมาบอกวันที่1ธันวาคมนี้ RoV แจกฟรี skin แม่หมออินดี้ฮีโร่ Sinestrea เพียงทำภารกิจเพียงแค่ 4 วันก็จะได้ skin ฟรีไปเลย กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่1ธันวาคมนะครับจนถึงวันที่ 17ธันวาคม 2566 ว้าว skin น่ารักสวยเซ็กซี่ม่วงอ๋อและนอกจากนั้นยังมีกิจกรรมแจกกรอบและรูปโปรไฟล์อีกด้วยนะ เข้าเกมไปร่วมสนุกกันสำหรับใครที่อยากได้ skin ไปเล่นก่อนใคร ก็สามารถไปเติมคูปองได้ที่ร้าน Wizzard Gaming
Okay, okay, okay.
All right.
Yeah. Wizzard Gaming เติมเกมทุกคนทุกที่ที่คุณเติมเกม เติมก็จะง่ายก็จะปลอดภัยตอบไปราคาถูกกว่าเติมเอง มีให้พวกคุณเลือกหลากหลายไม่ว่า add ไลน์หรือว่าแค่จะทักเพจ เติมเกมในราคาพิเศษ Wizzard Gaming yeah let's go PUBG หรือว่า Valo ไม่ว่าจะ Free Fire หรือว่า RoV เติมถูกเติมง่ายเติมสบายกว่าใครแน่นอนก็ต้องเป็น Wizzard Gaming ไอ้ไม่ตอบไวแดชไม่นอนนิ่งเขาระบบตัวที่เว็บเดียวไม่มีชิงเข้าไปเติมเข้าไปเติมเกมที่ Wizzard Gaming yeah
ผมจะเล่น Sinestrea ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ พี่มีเปิดไมค์ได้บอกครับพ่อผมเหงาพ่อผมสูดพ่อผมอยากมีหวานใจอ่ะเปิดไมค์คุยกับพ่อผมได้นะครับพี่เตียวเซียนเป็นผู้หญิงบอกครับ
ผมให้เมดคนเดียว
พี่เตียวเซียน พี่เตียวเซียนเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายอ่ะแต่ว่าถ้าพี่เป็นผู้ชายเดี๋ยวผมจะให้จีบแม่ผมแต่ว่าถ้าพี่เป็นผู้หญิงผมจะให้พ่อจีบครับ
อ๋อ
พี่เตียวเซียนมีหวานใจอ่ะพี่เขาบอกว่าได้เลย
เฮ้ย เอาแต่เล็ก เขาบอกหรือใครบอก ผู้หญิงเฮ้ย
เป็นผู้หญิง เฮ้ยมันมีคนมาเวทป่าผม พ่
จะพูด
อ มีคนมาเวทป่าครับ พ่อ
ให้มันเวทไป
โอ้ยผมโดนพี่เตียวเซียนแย่งผมอ่ะ พี่เตียวเซียน เอา first blood ผมไปแล้ว
ครับลูกผมเพิ่งหัดพูดเป็นครับ
พี่เตียวเซียนเหรอครับพี่เตียวเซียนโอ้ย โอ้ย โอ้ยจูเลนมันทำครับแก้แค้นให้หน่อย
ตัวอะไรนะ
ไอจูเลนพี่เขาบอกว่าเป็นทอม
ถามอายุเท่าไหร่นะ
อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะพ่อจำไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
พ่อ
มาทำไมแกเป็นใครออกไป
ผมโดนเวทป่า
โอ้ย
ผมโดนเวทป่า
โอ้ย กูตายแล้วเนี่ย
โอ้ยทำไมพ่อกะ พ่อกะจังวะ
ดูแมปดูแมปหน่อยลูก
ข้างบนเหรอผมเล่นตัวนี้ไม่ค่อยเป็นนะพ่อ
ฟาร์มก่อนฟาร์มให้
พวกพี่อย่าด่าผมนะพี่ ผมมาลองเล่นเฉยๆครับ
พี่ทุเรนจะตาย
ผม
ตายจริง
ลองเล่นตัวนี้โอ้ยพ่อ ผมโดน
ๆห่างเป็น100 เมตรเลยเรียก
ไอ้ตัวอะไรวะ ตัววิลเลส ตัววิลเลส ใช่เปล่า
พี่อยู่นี่นี่
ตัวจอก ตัวจอกกะ ตัวจอก ตัวจอกกะคืออะไรอะพ่อ ผมสู้มันได้เปล่า เฮ้ยมันเวล7
สู้ได้ดิมีสองคนนะ
เฮ้ยมันเวล7แล้ว
ไม่ได้หรอกนะ
พี่หน่อยไปพี่หน่อยไปครับ โอ้ยทำไมผมสู้มันไม่ได้วะ
สู้หรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ยไม่เห็นสู้เลยวิ่งหนีวิ่งอย่างเดียว
ผมสมสู้แล้วอ่ะ ผมกด skill 2ใช่เปล่าแล้วผมก็กดยิงแต่ว่า มันดูเหมือนมันไม่เจ็บเลยอะพ่อผม
โอ้ของอย่างน้อยเลยเงิน1,900เองฟาร์มก่อนเงินเขา3,500แล้วน่ะ
ทำไมผมเงินน้อยอ่ะ
เหลือเต็มเลยนะก็ไม่ฟาร์มอ่ะฟาร์มก่อนแล้วค่อยไปเล่น
โอเคครับ
ฟาร์ม creep เลนได้เยอะนะ creep กลางเข้านะเอา creep กลางก่อน
เฮ้ย พ่อผมโดนดักป่า ผมฟาร์มยากแล้ว
ได้แล้วเริ่มสู้ได้แล้ว
ผมฟาร์มยากแล้วอ่ะ
ฉันมัน
ผม
แท็กได้ทุกเลนเลย
ยาวนานมากเลยล่ะ
เลนกลางเลนบนเลนล่างแท็กได้หมดเลย
โอเคครับ
save หน่อย อีเลสเขาจะโดดอย่างเดียวเลยเดี๋ยวดู
อย่า ให้ผมต้องเอา carry มาเล่น
อยากมาด้วยกันไหม
บอกเลยว่าภายใน5 นาที
แพ้
ชนะดิ
ตายได้เลยนะนั่น
ฉันเหลือตัวคน
อุ้ยอุ้ยผมเจอเรียวมาผมสู้เรียวมาได้ป่ะพ่อ
ได้ โอ้ยลูกกูตายแล้วเนี่ย
อุ้ยทำไมพ่อผมอ่อนจังวะ
ของคุณ
หนึ่งตีสู้มันยืมหนึ่งตีสู้มัน
จงเป็นของฉันซะ
ธรรมดา ธรรมดาอย่ากด skill สอง
เอ้าผมกดตายพ่อ
โอ้ย
ผมกดผิด
ไอตีธรรมดามันแรงกว่าต้นเกมอ่ะอย่าไปกดตีไกลดิไกลออก
ผมเล่นไม่ได้แล้ว ผมบอกแล้วผมเลิกเล่นตัวนี้
ยากนี่
ตัวนี้ไม่รอด ขอโทษด้วยนะครับผมไม่ได้ตั้งใจผมเล่นไม่เป็นผมกลับไป carry เหมือนเดิมดีกว่า
ตายอีกแล้ว ก่อนตายมา
อุ้ยก็ล้อพ่อจะไปแจกทำไมแล้ว
ขอหน่อยเถอะ เกิดมาละไอ้04
โอ้ยก็หมดเตี้ยครับแค่นั้นแหละ
เออ
ก็หมดเตี้ยครับ เว้ยเมื่อกี้มีพี่อาญาช่วยไว้เหรอ
นั่นน่ะเขาเอาแล้วน่ะ
อา
เอ่อ
ก็หมาเนี่ยครับ
เนี่ยเริ่มมีของแล้ว
ก็ไม่มีใครไหวกับผมแล้วตอนเนี้ย พ่อว่าปะ
อืม ไปหวด dark รอหวด dark เลยเดี๋ยวเอา dark กันดีกว่า
โอเคครับ
รอก่อนรอก่อนนะหายตัวรออยู่แถวนั้นหายตัวรอ
ผมมาแล้ว พ่อเปล่า พ่อผมตีแล้วนะ
ตีเลยตีเลยตีเลย
อยากมาด้วยกันนะ
ตีธรรมดาดิอย่าไปตี skill ไปตีไกลดิก็ตาย
เฮ้ยทำไมไม่เห็นมันแรงอะพ่อพ่อพ่อ
กด skill สองกด skill สองกด skill สองดิ <laughs> ไม่กด skill สองเรา
เออ มันเล่นยากชิบเฮ้ยขอโทษครับผมพูดไม่เพราะ
ไม่กด skill สองอ่ะ
ฆ่ากันเอง
แล้วถ้ามันตีไกลกด skill สองเปลี่ยนเป็นตีใกล้ดิ
ไม่ใช่พ่อก็เมื่อกี้ผมกดแล้วใช่เปล่าแต่ว่า
กดอะไรยืนดูอยู่ข้างหลังเนี่ย
ไม่ใช่แต่ว่ามันเลื่อนมันไม่ขึ้นไงเล่าพ่อ
ก็มันตีไกลอยู่ไงมันต้องกด
ก็เลื่อนมันไม่ขึ้นนะ
skill สองก่อนให้มันเปลี่ยน ต้องให้มันเปลี่ยนการโจมตีก่อนมันยังโจมไอ้นี่อยู่เลยตาย เป็นตีไกลอยู่อ่ะเราต้องกด skill สองให้มันตีใกล้
ต้องกด reset เหรอ
รสชาติดีจัง
เออกดอีกครั้งนึงอ่ะ
มันต้องกดอีกรอบด้วยเหรอผมไม่รู้อ่ะ
โหพูดเป็น10 รอบ
ผมไม่รู้ก็ผมก็นึกว่ามัน reset ให้อ่ะ
ฉันเหลือตัวคนเดียวไร้ทาง
ผมนึกว่ามัน reset ให้
อย่าไปคิดเอง skill มันมีเงื่อนไขมัน
เลือดของคุณจงเป็นของฉันซะ
เอาให้ตาย ตีธรรมดา
ตีธรรมดา
ใช่กด skill สองออกถ้ามันเป็นตีไกลอ่ะ
ว้านนดูเลน โอ้ยสวยครับ
ใช่
บอ
เออ
เก่งมาก มันเสียแรงที่สอนมาสุดยอดเลยครับพี่เตียวเซียนพี่เตียวเซียนสุดยอดครับ
แล้วเว้ย
ผมว่าพ่อว่าพี่เตียวเซียนเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ผมว่า
เป็นผู้หญิง
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
เป็น ผมว่าเป็นผู้ทอม
พูดอะไรนะ
เป็นผู้ทอม
มันคือเพศอะไรวะ
ทอมคือเพศ ไม่รู้อ่ะ ผมว่าอยู่
เฮ้ยล่างโดนแล้วอ่า เมดกูอ่าพี่
เอ้า พี่สาว
ตอนนี้
พี่สาวผม
เราเชื่อม
ไม่ได้ไป
ตุยแล้ว
สัมพันธ์แห่งเลือดกันแล้วนะ
ไม่ถึง
อุ้ยพ่อมันตีธรรมดามันแรงกว่า
ใช่ตีธรรมดาไปถ้าแบบเออเนี่ยระยะใกล้อ่ะ
อุ้ยโอ้แป๊บเดียวหายเลยอ่ะ อ้าวพี่เขาเป็นพี่ชายเหรอพี่เขาพิมพ์ว่าพี่ชายใช่เปล่าพ่อ
หมดบ้านแล้วอ่ะกูตายกูจะรอดไหมเนี่ย
มันหมดบ้านแล้ว ผมมาช่วยแล้วครับผมมาช่วยแล้ว
มาดิมาดิมาดิเองต้องมีเลสว่ะถ้ามีเลสเราจะเก่งมากเลย
ผมต้องตีระยะใกล้หรือไกลอ่ะ
ดูเนี่ยดูสถานการณ์เนาะ
อ๋อถ้าผมไม่ได้กด skill 2อีกทีนึงมันก็จะเป็นระยะไกลอยู่เหรอพ่อ
คอยเช็คคอยเช็คถ้ามันเป็นสีเหลืองอะมันเป็นระยะไกลอยู่
เออมันเป็นสีเหลืองคือยังไงวะ
สีออกไหมแยกสีปกติ
ไม่ออกครับ
เป็น ถ้ามันเป็นสีเหลืองอ่ะมันตีไกลอยู่เราต้องดูถ้ามันเป็นสีปกติ
โอ้ย
ปล่อยอะไรเอาหมดเลยไป
ว่าผมคนโง่เฮ้ยเออครับพ่อ
รับไปย่าดิ
เออผมล้อเล่น
ธรรมดา เกิดมันเกิดเกิดเกิด
โอ้เรียบร้อย ผมโง่กว่า โอ้ยมันเล่นยากอะพ่อผมไม่เล่นแล้วตัวเนี้ย มันเล่นยากเกินอะ ผมไม่เอาแล้ว โง่อ้าวเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนเร็วว่าผมเหรอ อันนั้นผมก็ไม่เถียงพี่เรียกว่าโง่พี่เรียกว่าฝั่งตรงข้ามมั้งก็ไม่น่าว่าผมหรอก
โง่แล้วนะ ใช่ ว่าเราทำไมเราสกอร์สวยขนาดนี้
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna